บอกได้เลยว่าเกียร์สำหรับผู้เล่นใหม่ไม่ใช่เรื่องยากค่ะ มาเริ่มพูดแล้วก็เริ่ม บอกได้เลยว่าเกียร์สำหรับผมเนี่ยคือเป็นเมื่อก่อนคือหายากยากเมื่อก่อนที่มันมียุคอัดป้อมนะมันต้องใช้อะไรบ้างวะเหมือนจะต้องใช้บอกว่าปืน Planet Sniper ตรงกลางต้องเป็น หมวกปีกเมฆเดี๋ยวให้ดูแป๊บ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 รอแป๊บขออนุญาตไหลปึ้ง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 ไม่มีอ่ะ ไม่เป็นหมวกปีกเมฆนั่นแหละซึ่งบอกได้เลยว่าผมไม่มีกับเขาเพราะว่ามันหายากมาก ยุคอัดป้อมก็คือยุคที่บอกว่ามันสามารถที่จะแบบว่ายิงป้อมด้วยสายไหวพริบแล้วก็ยิงป้อมแตกปึ้งอะไรอย่างเงี้ย และสุดท้ายก็จะเป็นแหวนใช่ไหม ก็เมื่อก่อนเนี่ยผมไม่สามารถหาได้ก็เลยแบบพลาดยุคอัดป้อมไปซึ่งตอนนี้ก็บอกได้เลยว่าวิธีการหาเกียร์สำหรับสายฟรีนั้นง่ายมากๆทุกคนจะมีอะไรกันบ้างนั้นเราไปดูกันเลยจ้าอย่างที่หนึ่งก็คือการฟาร์ม guild raid นะจ๊ะทุกคนบอกได้เลยว่าถ้าใครฟาร์ม guild raid ได้เนี่ยก็คือมีชัยไปกว่าครึ่งบอกได้เลยว่าไอพวก guild raid นี้นะครับมันแจกเกียร์ทุกๆวันจันทร์ในหีบมันนะฮะทุกคนเพราะฉะนั้นตีไม่ตายไม่เป็นไรขอแค่มาตีแล้วก็หัวหน้าบ้านจะตีปิดให้เอง แต่ว่าส่วนมากวิธีนี้มันก็ล้าหลังแล้วนะสำหรับตัวผมซึ่ง ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่หาเกียร์ได้ ไม่ยาก แนะนำทุกคนลองไปทำตามกันดูนะจ๊ะ ก็จะได้หีบแบบนี้มาเลยจ้ะปึ้งปึ้งปังปังเอาไงไงไงปึ้งตัช5 ดาวเห็นไหม ก็ได้ไงเป็นไงเป็นไง ว่าไง ที่สองก็คือจุดแลกเปลี่ยนทุกคนผมคิดว่าจุดแลกเปลี่ยนอันนี้ทุกคนสามารถทำได้โดยการเก็บเพชรต่างๆในการเล่น PVP หรือเล่น guild raid ปึ้งปึ้งปึ้งเลือกได้ไหมเลือกได้ไหมเลือกได้ไหมเลือกไม่ได้ทุกคนต้องสุ่มเอานะจ๊ะ ว่ะ อันนี้ถ้าใครมีเยอะหน่อยก็สุ่มเอาก็ต้องฉลาดนะว่าอยากได้เกียร์ชิ้นไหนประมาณนี้นี่ช่องกลางช่องกลางแนะนำเป็นรองเท้าปึ้ง ได้เสื้อไม่เป็นไรก็เก็บไว้ นะฮะ3ก็คือกิจกรรมต่างๆนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมนี้ก็คือภารกิจประจำวันนั่นแหละไม่พูดมากประมาณนั้นอันนี้มันสามารถเลือกได้ไหม ไม่ได้นี่ก็สุ่มไปนะครับนี่เห็นไหม ก็เราจะได้เกียร์ประมาณนี้ซึ่งเอาไปตีบวกต่อยอดได้เยอะเลยทุกคน เห็นไหมก็ภารกิจประจำวันมันไม่ได้มีอะไรมากให้เราทำ quest ให้ครบแค่นั้นแหละแล้วก็เนี่ยหีบนี้มันก็จะได้มาซึ่งมันไม่ได้มีแค่หีบเดียวนะครับมันจะมีนี่ด้วย5ดาวนี่6ดาว2ชนิดนั่นก็หมายความว่าเราสามารถเลือกได้อันนี้มันเลือกได้ทุกคนนี่รองเท้านี่เห็นไหมหรือว่าอันนี้ก็ดีดีหมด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 เล่นว่าครบรอบต่างๆใดๆกลุ่มเพราะว่าไอ้พวกนี้มันก็จะไม่ได้แบบ drop เยอะให้สักเท่าไหร่ซึ่งผมบอกได้เลยว่ากิจกรรมก็ยังหาเกียร์ไม่ได้เยอะเท่ากับการเล่นภารกิจหรือว่าเล่น guild raid นะฮะโอเค ก็สำหรับสายฟรีหรือว่า ถ้าไม่อยากใช้ ruby ในการสุ่มอะไรอย่างเงี้ยก็จะเล่นตามที่วิธีบอกมาได้เลย แต่ว่าผมเนี่ยใช้ ruby สุ่มนะ แนะนำนะใครที่มี ruby เหลือเฟือ แล้วก็จะสรรปันส่วนที่ผมเคยสอนไว้ แนะนำให้ใช้เกียร์ เอ้ย ให้ใช้ ruby สุ่มด้วย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย